สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังแนวตัวเลขแนวทางนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 11 นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ เมื่อวานนะคะแอดให้เด่น 0 รูด 0 นะคะ เข้าเด่นรูดนะคะพี่น้องจ๋า ก็เข้านอยพิเศษนะคะ ถ้าเข้ารูดก็ 08 นะคะ ทั้งวิ่งและรูดเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ก่อนไปรับชมตัวเลขนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดก็ต้องขอแจ้งเตือนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋ามีเว็บเว็บหนึ่งนะคะที่แอบอ้างนะคะที่เอาคลิปของแอดไปลงใน เขาเรียกในอะไรในเว็บนะคะ พี่น้องจ๋าเว็บนี้นะคะแอดมีแค่ใน YouTube เท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ เอาของแอดไปหมดเลยนะคะ ถ้าใครไปเข้าในไลน์หรือว่าในเว็บหวยที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่ใช่ใน YouTube นะคะ ไม่ใช่ของแอดนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้เป็นคลิปของแอดนะคะ แต่ว่า เขาดูดไปนะคะ เขาดูดไป คนหากินนี่ง่ายเหลือเกินเนาะคนอุตส่าห์คิดเลขออกมาเพื่อให้พี่น้อง FC เข้ามารับชมนะคะในช่องของแอดเนาะแต่ว่าเขาดูดไปนะคะ ก็ขอแจ้งเตือนนะคะ ฝาก แชร์นะคะ ฝากแชร์ไปให้ถึงนะคะ พี่น้องจ๋า แชร์ให้ทุกๆท่านได้เห็นนะคะ เพื่อเตือนนะคะ เพื่อเตือน คนนี้หากินกันง่าย ๆนะคะ พี่น้องจ๋าเราไป ลุ้นกันต่อนะคะ ต่อไปนี้แอดก็จะลง เขาชื่อเว็บเว็บอะไรเว็บ หวยลาวหวยลาวนะคะหวยลาวหวยลาววันนี้นะคะ ที่เขาเอาไปเป็นเว็บเนาะอันนี้คือแอดไลน์ของเขานะคะ พี่น้องสามารถแคปแล้วไปขยายได้เนาะถ้าใครไปรับชมนะคะแอดไม่มีเว็บที่ไหนนะคะ ไม่มีเว็บ หวยที่ไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้มีกลุ่มไลน์ทั้งนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เป็นเว็บของ เศรษฐีไหมเศรษฐีนะคะ พี่น้องจ๋าแอดไม่สามารถเข้าไปได้เนาะในกลุ่มนี้เสียค่าบริการนะคะ เพื่อที่จะเข้าไป เพื่อที่จะได้แนวทางตัวเลขนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ก็ต้องเสียค่าบริการเนาะพี่น้อง แอดไม่มีนะคะ ไม่มีเว็บไม่มีที่ไหนนะคะ แอดทำแบบนี้สบายใจดีนะคะ พี่น้อง มีหลายๆท่านเนาะก็โทรเข้ามานะคะ โทรเข้ามาเพื่อให้แอดไปวางใน เพื่อให้แอดเอาตัวเลขนะคะ ไปวางในเว็บนั้นๆนะคะ แต่ว่าแอดปฏิเสธไป เพราะว่าแอดก็ทำหลายหน้าที่นะคะ ไม่มีเวลานะคะ ก็ขอแจ้งเตือนพี่น้อง FC ด้วยนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ฝากแชร์ไปให้เห็นเลยให้ถึงเลยนะคะ หากินกันง่ายๆเนาะ ก็มารับชมกันต่อนะคะ ของวันที่ 12 นะคะ พี่น้องจ๋ารับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไปดูกันนะคะ ตัวเด่นเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่น 7 นะคะ วิ่งรูด 7 นะคะ ตัวเจาะนะคะก็จะมี 70 71 นะคะ 73 74 78 นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ น้องสาวนะคะในช่องสาวหวึงพารวยนะคะ ที่ส่งมาให้แอดเนาะเพื่อให้แอดเอามาแจ้งเตือนพี่น้องนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ แอดอุตส่าห์คิดเลขออกมากว่าจะได้มาแต่ละตัวนะคะ คนเราก็หากินง่ายๆเนาะ ฝากแชร์ให้แอดด้วยนะคะ มาดูตัวที่แอดชอบนะคะ 73 74 78 นะคะ ก็อย่าลืมเบิ้ลนะคะ 77 นะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ